วันนี้ก็อยู่ผมนะครับ Ter SteGen วันนี้เราจะมารีวิวสนามมันกันนะครับ นี่ครับให้ทายครับว่าสนามอะไร เราจะเข้าไปดูก่อนเลยครับ อันนี้ก็ยังไม่เป็นห้องอะไรมากนะครับ นี่ครับ แล้วพอเดินออกไปตรงนี้ครับ ก็ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ผมเพิ่งสร้างเสร็จไปเมื่อวานครับ แต่เพิ่งมารีวิววันนี้ ทุกท่านคงจะรู้แล้วนะครับว่ามันคือสนามอะไร มันคือสนาม ลีโอ สเตเดียมของ Bangkok Glass FC นะครับผม นี่ครับ สวยงามมากครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอัฒจันทร์ นะครับ มีห้อง VIP ตรงนี้ มุมสูงสวยมากครับ นี่อัฒจันทร์แค่3ฝั่งนะครับ เพราะตรงนี้เขายังไม่สร้างนะครับ นี่ครับ สวยมากครับ นี่ก็เป็นฝั่งนอกครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับแล้วก็มีจอ scoreboard นะครับ นี่ก็เป็นห้อง VIP นะครับ แต่ยังไม่ต่อเติมเลย นี่ก็เป็นที่นั่งทางเดินขึ้น นี่ครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่นั่งสตาฟโค้ชนักเตะของทั้งสองทีมนะครับ ปีที่แล้วใช้ ปี 2015 เขาใช้ฉายากระต่ายแก้วนะครับ แต่ปี 2016 เขาใช้เดอะแรบบิทนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เขียนว่า BGFC นะครับ ย่อมาจาก BG ย่อมาจาก Bangkok Glass FC ย่อมาจากฟุตบอลคลับ ก็แปลว่าสโมสรฟุตบอลบางกอกกลาส สนามนี้นะครับ จุคนได้ประมาณ 13,000 คนนะครับ อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีครับ ห่างจากสนามแบงคอกยูไนเต็ดและ SCG Stadium ในชีวิตจริงก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เป็นมุมสูงนะครับ สนามนี้สูงมาก ดูบอลแบบดีมากเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นอัฒจันทร์อีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งที่มี scoreboard โอ้ย สวยทั้งสนามเลยครับ มองจากมุมไหนก็สวยนะครับ สนามบางกอกกลาส ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่กั้น เพราะอันนี้ไม่สร้างอะไรเลย สวยจริงครับ ผมว่าผมก็เคยไปดูแล้วนะครับ สนามก็ใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการครับ นี่ครับ มุมสูง สวยจริงๆครับ สร้างกับน้องนะครับ เหนื่อยมากเลย ปวดมือด้วย แต่ก็มันก็สวยครับ ไม่มีคนขอมาครับ แต่อยากสร้างเอง ต้องแกะแบบแล้วก็สร้าง โอ้ ถ้าเราไปดูในห้องนี้ผมก็ยังไม่ได้สร้างห้องอะไรมากมายนะครับ นี่ก็มองออกไปวิวข้างนอก สวยมากจริงครับสนามนี้ บางกอกกลาสเอามีม้าเข้ามานี่ไง ตามจริงอ่ะ มันเป็นสนามหญ้าเทียมนะครับ ของบางกอกกลาสจุคนได้ 13,000 คน เราพูดอีกทำไมวะเนี่ย จุคนได้อีก 13,000 คนนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้สองอัศจรรย์นี้ก็ที่ผมยืนอัศจรรย์ใหญ่ๆครับ เป็นของทีมเหย้า แต่ฝั่งที่มี scoreboard เป็นของทีมเยือนนะครับ มุมสูงสนามผมว่าเหมือนจริงมากเลยครับ สูงสูงมากเลยครับ เสียตกนั้นเนี่ย BGFC ของบางกอกกลาส สวยมากเลยครับ ถ้าใครอยากไปเที่ยวก็ ค้นหาใน Facebook เลยนะครับ ว่าสโมสรบางกอกกลาส FC ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ งั้นวันนี้ก็ขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เอ้ย มันก็เหมือนกันนี่หว่า กดไลค์ ให้ผมด้วยนะครับ อยากให้ผมสร้างสนามอะไรก็บอกมานะครับผม บ๊ายบาย